สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกๆท่านครับ พบกับผมเต่านินจาครับ <coughs> ทาง เอส เอส เค ที วี หนังสือพิมพ์สกิดข่าว วิทยุออนไลน์และมูลนิธิสกิดข่าวเต่านินจาครับ วันนี้เราพบกันวันที่สองกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เปลี่ยนใหม่แล้วนะฮะ เปลี่ยนวันเปลี่ยนเดือนนะครับ แต่ยังไม่เปลี่ยนปีนะฮะ เรายังอยู่ในช่วงของปี สองห้าหกเจ็ด อยู่ท่ามกลางความวุ่นวาย ในหลายๆเรื่องนะครับ ทั้งเรื่องของรัฐบาลที่กำลังจะตั้งคณะ รัฐมนตรี <coughs> ซึ่งก็เห็นว่ามีการตรวจสอบกันอย่างเข้มข้นนะครับ ก็เป็นเรื่องดีครับ เราต้องหาคนดีเข้ามา ปกครองบ้านเมือง เราต้องหาคนดีเข้ามาทำงานเพื่อพ่อแม่พี่น้องประชาชน ดังนั้นเนี่ยนะฮะเราจะเห็นว่าจากอดีตที่ผ่านมา ใครจะเป็นโจรเป็นขโมยใครจะมีคดีติดตัวใครจะ <coughs> กระทำอะไรก็ตามนะฮะ ทั้งสีดำสีเทา เมื่อมีเงินก็มีอำนาจ เมื่อมีเงินก็สามารถเป็น เสนาบดีได้ นะเป็นรัฐมนตรีได้ แต่ด้วยอานิสงส์หรือ จะด้วยบุญญาบารมี ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งสองพระองค์ และด้วยอำนาจบุญญาบารมีของพระสยามเทวาธิราชพระแก้วมรกต และด้วยพลังบุญของพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยที่มีจิตใจอันบริสุทธิ์ เราจึงได้รัฐธรรมนูญปี สองห้าหกศูนย์ นะครับ ที่ก่อนจะเป็นรัฐมนตรีนั้นจะต้องมีการ ตรวจสอบ คุณสมบัติต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งจริยธรรม เพราะคนเราถ้าขาดจริยธรรมขาดหิริโอตตัปปะขาดศีลธรรมก็ไร้ค่าครับ เพราะก็จะหน้ามืดตามัวนะเข้าไปกอบโกยโกงกินเฉพาะตนและพวกพ้องเท่านั้น พ่อแม่พี่น้องประชาชนก็จะไม่ได้อะไรดังที่ผ่านมา ตลอดระยะเวลาหลายสิบปี เรามีหลายรัฐบาลนะ ที่มาจากการเลือกตั้ง เราก็จะเห็นปัญหาอย่างนี้แหละครับ ปัญหาแข่งแย่งกันนะความเป็นใหญ่ ปัญหาหักหลังกันปัญหาทะเลาะกัน ปัญหาปั่นประชาชนลงถนนนะเพื่อ สนับสนุนตนเอง แต่เวลานี้ประชาชนหูตาสว่าง แต่เวลานี้เรามีรัฐธรรมนูญที่มีคุณธรรม นะฮะเพราะฉะนั้นใครจะ คิดว่าตัวเองนั้นแน่มาจากไหน ถ้าตัวเองไม่โปร่งใสเพียงพอก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปสู่ การเป็นเสนาบดีได้ เราจึงถือว่า รัฐธรรมนูญฉบับนี้ เขาออกแบบมาเพื่อพ่อแม่พี่น้องประชาชน อย่างแท้จริง แต่อย่างไรก็ตามนะฮะปัญหาของประเทศไทยณเวลานี้เนี่ยที่หลายคนพูด หลายคนบอกก็คือปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจ นะฮะ เขาบอกเศรษฐกิจไทยกำลังย่ำแย่ เศรษฐกิจไทยกำลังทรุดโทรมนะฮะ ซึ่งจากภาพรวมจริงๆก็เป็นเช่นนั้นครับ การค้าการขายบรรดาพ่อค้าแม่ค้านะฮะลำบากยากเข็น ค้าขายไม่ดี ปัญหามันมีนิดเดียวครับ นิดเดียวจริงๆถ้ามองเป็น ปัญหาตรงนี้ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ แต่มันอยู่ที่ว่า รัฐบาล และเจ้าหน้าที่รัฐ จะร่วมมือกันทำงานมากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเอง และจะเอาจริงเอาจังหรือไม่ นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอก ในช่วงต่อไปนี้ว่า วิธีการแก้ปัญหาเศรษฐกิจในประเทศ แบบง่ายๆเนี่ยแก้อย่างไร นะครับตามมุมมองของผม และภาพนี้เป็นภาพที่เห็นได้อย่างชัดเจนฮะ ไม่ต้องให้นักวิชากรนักวิชาการ นะเศรษฐศาสตร์เศรษฐศาสตร์หรือด็อกเตอร์ด็อกแต้ที่ไหนหรอครับประชาชนธรรมดาก็มองออก เขาก็ออกมาเคลื่อนไหวอยู่ แต่รัฐบาลและหน่วยงานของรัฐนั้นทุจริตคอร์รัปชัน บางพวกบางคนบางกลุ่ม มันจึงทำให้เศรษฐกิจของประเทศไทยทรุดโทรม จริงๆแล้วประชาชนคนไทยเนี่ย จะมีเงินในกระเป๋ามากกว่าเงินที่จะแจกด้วยซ้ำไป ถ้ารัฐบาลมองเป็นแล้วดำเนินการถูกทางนะครับ เราไปดูกันครับว่าการแก้ปัญหาตรงนี้จะแก้อย่างไร นี่คือมุมมองแล้วก็นี่คือแนวความคิดของผมเต่าจินจา นะครับ ถ้าแก้อย่างที่ผมแนะนำแล้วไม่สำเร็จเนี่ย แสดงว่า ความมุมมองของผมเนี่ยห่วยแตกมากๆเลย แต่ถ้าทำจริงแบบนี้ผมกล้ารับรองว่า ประชาชนคนไทยตั้งแต่ระดับรากหญ้า นะ พ่อค้าแม่ค้า กลุ่มชาติพันธุ์นะครับกลุ่มชายขอบ จะมีอยู่มีกินมากขึ้นอย่างแน่นอนครับ เราไปดูวิธี แก้ปัญหาเศรษฐกิจในประเทศแบบง่ายๆแต่ได้ผลมหาศาล หนึ่ง อยากแนะนำรัฐบาล ให้ทำการให้การทำให้ประเทศไทยมีอยู่มีกิน คนไทยทั้งประเทศพ้นความยากจน ทั้งคนไทยระดับรากหญ้า คนชายขอบและคนชาติพันธุ์ ในประเทศแค่เรื่องง่ายๆด้วยการดำเนินการดังนี้ครับ หนึ่ง ควบคุมบริษัทห้างร้านโรงงานนายจ้าง เรื่องการจ้างแรงงานต่างด้าว ไม่ว่าแรงงานต่างด้าวนั้นจะเป็นชนชาติใดก็ตาม นะ ว่าแต่ละแห่งนั้นมีจำนวนเท่าไหร่ที่จ้างกันจริงๆถูกต้องตามกฎหมาย แล้วขึ้นทะเบียนไว้ตามปริมาณที่เป็นจริงทั้งหมด ทั่วประเทศ ก็จะทราบว่าแรงงานที่เข้ามาที่แท้จริงนั้นมีทั้งหมด ที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่าไหร่ และเปิดการอบรมให้รู้กฎหมาย นะระเบียบจารีตประเพณีขนบธรรมเนียมของไทย หากใครกระทำนอกเหนือจากนี้ให้ยึดเอาเอกสารปลดออกแล้วส่งกลับ พร้อมขึ้นแบ็คลิสต์ไม่ให้เข้าประเทศในทันที มันก็จะทำให้แรงงานนั้นอยู่ในระเบียบวินัย รู้จักว่าประเทศนี้มีระเบียบวินัยอย่างไร มีจารีตประเพณีมีวัฒนธรรมอย่างไร นะครับปัญหาความขัดแย้งก็จะไม่เกิด และปัญหาอื่นๆก็จะไม่มีเช่นกัน สอง กวาดล้างกลุ่มแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาแบบผิดกฎหมายทุกกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นชนชนชาติใดก็ตามทุกพื้นที่ทุกจังหวัด ทุกตำบลทุกอำเภอ นะด้วยการแยกคนเก่าคนใหม่แล้วผลักดัน ออกทั้งหมด ถ้าในกรณีที่หลบลี้หนีภัยสงครามจริงก็เอาไว้ตามค่ายอพยพ แต่ถ้าเข้ามาในลักษณะของการสวมสิทธิ์ต่างๆก็ผลักดันออกแล้วขึ้นแบล็คลิสต์ไว้ นะครับสาม กวดขันจับกุมกลุ่มแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาแย่งอาชีพคนไทย เรื่องของการค้าการขาย จะต้องกวาดล้างให้สิ้นในทันที ไม่ให้ขายไม่ให้ตั้งร้าน และทำกิจการอื่นใดนอกจากการขายแรงงานในส่วนต่างๆเท่านั้น จะต้องไม่มีการทำกิจการอื่นใดที่เกี่ยวกับอาชีพ อันพึงสงวนของคนไทยทุกอาชีพโดยเด็ดขาด ตรงนี้สำคัญนะ เพราะถ้าเราไม่ปล่อยปละละเลยไม่ปล่อยปละละเว้นด้วยการเก็บส่วยของเจ้าหน้าที่รัฐไม่ให้คนเหล่านี้ เข้ามาทำมาค้าขายประเทศไทยจะค้าขายด้วยตัวของคนไทยเอง สี่ จับนอมินีที่เป็นคนไทยที่เปิดร้านแล้วให้คนต่างด้าวค้าขาย ทุกกิจการในประเทศไทย ยกเว้นเป็นธุรกิจของคนไทยจริงๆแล้วจ้างแรงงานต่างด้าวอยู่หน้าร้านหรือเป็นพนักงานช่วยขายเท่านั้นแต่ต้องตรวจสอบได้ แต่หากสืบทราบว่า เป็นการเปิดร้านเป็นนอมินีให้จับปรับยัดคุกแล้วยึดทรัพย์ทั้งหมดในทันที โดยไม่มีการยกเว้นใดๆทั้งสิ้น เพราะนั้นถือว่าเป็นการทำลายชาติ ทำลายประเทศ และทำลายเศรษฐกิจของไทย พร้อมทั้งทำลายประชาชนคนไทยอีกด้วย ห้า หากมีการร้องเรียนหรือตรวจสอบพบว่าพื้นที่ใด ยังมีการปล่อยปละละเลย ปล่อยปละละเว้น ให้ต่างด้าวค้าขายและทำในสิ่งที่ผิดกฎหมาย รวมทั้งมีเจ้าหน้าที่รัฐยังรับส่วยเก็บส่วย ให้ทำการตรวจสอบ เอาผิด ผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอตำรวจแรงงานและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องทุกคน ทุกหน่วยงาน ด้วยการปลดออกไล่ออกยึดทรัพย์เข้าคุกโดยไม่มีเว้น ถ้าเรากวดขันอย่างนี้เนี่ย เราก็จะได้ แรงงานที่เป็นแรงงานจริงๆส่วนคนที่เขาเข้ามาแล้วและกำลังยื่นเรื่องยื่นราวนะเกี่ยวกับเรื่องการขอทำบัตรสิบปีก็ดำเนินการไปตามกฎหมายนะ ให้ดำเนินการดูแลแก้ไขเสีย แต่ถ้าเป็นแรงงานเถื่อนจะไม่มีการยกเว้นใดๆทั้งสิ้น หากมีการกวาดล้างและทำการควบคุมได้เช่นนี้ ประเทศไทยเศรษฐกิจไทยก็จะดีขึ้นในทันที จะดียังไงฮะ ดีเพราะว่าคนไทยค้าขาย เงินหมุนเวียนไม่ใช่ให้ต่างด้าวเปิดร้านทำมาหากินทุกอาชีพแล้วขนเงินกลับประเทศเขา สุดท้ายคนไทยก็จะไร้อาชีพหรือไม่ก็ตกเป็น ลูกจ้างต่างด้าวไปในที่สุด มันก็จะเกิดผลกระทบถึงความมั่นคงทั้งด้านเศรษฐกิจการค้าการลงทุนและความมั่นคงของชาติของประชาชนในที่สุด หากมีการควบคุมและกวาดล้างต่างด้าว ก็จะทำให้คนไทยเศรษฐกิจไทยดีขึ้น เพราะอะไรฮะ เพราะกลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆนะเขามาทำงานเขาต้องซื้อเขาต้องกินเขาต้องใช้ เพราะคนพวกนี้นะมาแย่งอาชีพคนไทยทั้งประเทศ หมายถึงทั้งพม่าและจีนและกลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆที่เข้ามายึดการค้าในประเทศไทยในทุกรูปแบบ และนี่คือการแก้ปัญหาเศรษฐกิจเบื้องต้นแบบง่ายๆฮะ ถ้าเราสามารถควบคุมคนเหล่านี้ไม่ให้ดำเนินการเกี่ยวกับอย่างนี้ ให้มาทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการค้าแรงงานเพียงอย่างเดียว ที่รัฐบาลต้องทำหากทำเรื่องแบบนี้ไม่ยาก ปัญหาเศรษฐกิจไทยก็จะพุ่งในทันทีค่า จี ดี พี ในประเทศก็จะเพิ่มขึ้น เพราะทุกพื้นที่คนไทยค้าคนไทยขายให้กับแรงงานทุกๆชาติที่เข้ามาขายแรงงานในประเทศนี้ ถามว่า แรงงานต่างด้าวทุกชาติในประเทศไทย หากไม่ปล่อยให้ค้าขายเอง แล้วที่เกิดในขณะนี้มีจำนวนสมมุติว่า คนมีจำนวนห้าล้านคน ที่เป็นแรงงานต่างด้าว และในจำนวนห้าและห้าล้านคนนี้ ทำงานขายแรงงาน นะตามที่กฎหมายกำหนด ไม่ใช่มาค้าขายแข่งกับคนไทย ถ้าคนห้าล้านคนนะครับ ต้องกินต้องใช้ต้องจับจ่ายซื้อใช้สอย ซื้อของจากพ่อค้าแม่ค้าคนไทย ยกตัวอย่างง่ายๆ เอาแค่คนละหนึ่งร้อยบาทต่อวัน คนละหนึ่งร้อยบาทต่อวันนะครับ ห้าล้านคน เราจะมีเงินสดหมุนเวียนในภาคธุรกิจระดับล่างทันทีถึงวันละห้าร้อยล้านบาทเห็นไหมครับ เงินจะหมุนเวียนทันทีในระบบห้าร้อยล้าน เพราะแรงงานชาติพันธุ์ อ่าขออภัยแรงงานต่างด้าวก็จะต้องมาซื้อข้าวซื้อกะปิน้ำปลาเสื้อผ้าของกินของใช้ ที่ไม่ใช่คนต่างด้าวขายแต่เป็นคนไทยขายคนไทยก็จะมีอาชีพในการค้าขาย ดังนั้นเงินก็จะหมุนในระบบเนี่ยนะ ถึงวันละห้าร้อยล้านบาท นี่แค่คนละร้อยบาทนะครับ เราไม่ได้คิดมากเอาแค่คนละหนึ่งร้อยบาท ถ้าเอาสามสิบวันคูณนะฮะห้าสามสิบห้าตกเดือนตกเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพันล้านบาท นั่นคือเงินที่จะหมุนในเศรษฐกิจของคนไทยที่ทำมาค้าขาย และเป็นเงินที่แรงงานต่างด้าวได้จากค่าจ้างแล้วนำมาจับจ่ายใช้สอยซื้อข้าวซื้อของจากพ่อค้าแม่ค้า ที่เป็นคนไทย เห็นไหม ถ้าทำแบบนี้เนี่ย แล้วเศรษฐกิจไทยจะไม่ดีได้อย่างไร เพราะเงินมันจะหมุนเวียนนะครับ รัฐบาลหากมองออกหรือเปล่าผมไม่ทราบ แต่ถ้ารัฐบาลมองออกแล้วเร่งดำเนินการอย่างนี้แหละครับนะโดยที่รัฐบาลไม่ต้องจัดงบประมาณลงมาอุดหนุนแม้แต่บาทเดียว ไม่ต้องเลยฮะ เพียงแต่ควบคุมแรงงานต่างด้าวตามที่ผมบอกไว้อย่าปล่อยให้พล่าน อย่าปล่อยให้ออกมาเยาะเย้ย ถากถางท้าทาย นะประเทศไทยอย่างสนุกสนาน เหตุก็เพราะว่าคนเหล่านี้มีเจ้าหน้าที่รัฐอยู่เบื้องหลัง ที่ปล่อยให้ทำมาค้าขาย เงินแทนที่จะมาซื้อข้าวซื้อของจากประเทศไทยจากพ่อค้าแม่ค้าของคนไทยก็ไปซื้อจากพ่อค้าแม่ค้าของต่างด้าวแล้วเงินเหล่านั้นก็กลับไปสู่ประเทศของเขา ผู้ที่ได้คือกลุ่มเดียวคือกลุ่มนายทุนกลุ่มผู้ผลิต นะผู้ผลิตสินค้า แต่กลุ่มผู้ค้าที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าระดับรากหญ้าระดับคนทั่วๆไปไม่ได้ครับ เพราะถูกคนเหล่านี้มาแย่งอาชีพ แล้วเขาก็จะซื้อจำเพาะในกลุ่มของพวกเขาเท่านั้น นี่คือความเสียหายที่เกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ครับ แต่ถ้ารัฐบาลทำอย่างที่ผมว่านะเราก็จะสามารถทำให้บรรดาประชาชนคนรากหญ้าคนชายขอบนะ คนชาติพันธุ์ มีรายได้ เพราะ ผู้ที่ผลิตสินค้าอุปโภคบริโภคไม่ว่าจะเป็นพวกพืชผลทางการเกษตรพวกผลไม้นะพวกสัตว์ ต่างๆมาจากกลุ่มของประชาชนคนรากหญ้าพ่อแม่พี่น้องประชาชนต่างจังหวัดทั้งสิ้น ว่าจะเป็นเป็ดเป็นไก่เป็นไรนะอย่าให้บริษัทใหญ่ๆมาผูกขาดเพียงบริษัทเดียว นะฮะนี่คือการแก้ปัญหาง่ายๆฮะ ส่วนการที่จะส่งเสริมการค้านะ โอเค เราสามารถส่งเสริมเรื่องของการค้ากับกลุ่มต่างด้าว นะที่เข้ามาในประเทศไทยได้ เราไม่ได้ปิดทางเดิน แต่ นะให้กลุ่มต่างด้าวทุกกลุ่มนะที่สำคัญ อย่างพม่าจีน นะหรือ เวียดนามหรือลาวหรือเขมรก็ตามเนี่ยนะครับ เราสามารถให้เขาทำการค้าได้ครับพี่น้อง ทำอย่างไรฮะ ให้ทำสินค้าเกี่ยวกับเรื่องของการส่งออกนะ โดย นะ ให้คนเหล่านี้ มาขึ้นทะเบียน ว่ากลุ่มของพม่ากลุ่มของ ลาวกลุ่มของเขมรกลุ่มของจีน ทำธุรกิจการส่งออก ส่วนการสั่งเข้านั้นต้องดูว่าสินค้าที่จำเป็นจริงหรือไม่ ถ้าจริงจึงให้สั่งเข้าได้ถ้าไม่จริงเราก็ไม่ต้องให้เข้ามาเช่นกระเทียมนะเอากระเทียมจีนมาตีกระเทียมไทย เกษตรกรไทยชิบหายไว้ป่วงหมด นะครับ ฉะนั้นเมื่อเราดำเนินการอย่างนี้เนี่ย ให้ดำเนินการการส่งออกนะครับ จัดระบบระเบียบ และมาขึ้นทะเบียนให้ถูกต้องตามกฎหมายว่าใครบ้าง ที่จะส่งออกทางไหนประเทศอะไร นี่คือการแก้ปัญหาเศรษฐกิจแบบง่ายๆเราก็จะได้เงินตราต่างประเทศเข้ามาสู่ประเทศไทยอีกทางหนึ่ง เราไม่ได้ปิดกั้นนะแต่ห้ามเปิดร้านแล้วก็ค้าขายในประเทศไทยเท่านั้น คุณค้าขายได้ฮะโดยการส่งออก การสั่งเข้าก็ดูว่าสินค้าอะไรที่ประเทศไทยขาดแคลนเราให้ฮะ แต่ไม่ใช่ว่าคุณสั่งเข้าสารพัดอย่างมาทุ่มตลาดในประเทศไทยอย่างทุกวันเนี่ยแม้แต่ชามตราไก่ ก็ยังปล่อยให้เข้ามาตีตลาด นะในประเทศไทยแบบนี้ถือว่ารัฐบาลทำงานไม่เป็นทำงานไม่ถูก นะครับ เพราะฉะนั้นนะ การที่เราสามารถควบคุมได้ทั้งแรงงานต่างด้าวที่แย่งอาชีพคนไทย และควบคุมแรงงานในสถานประกอบการได้อย่างมีประสิทธิภาพ จะปลอดภัยทั้งประชาชนคนไทยทั้งประเทศชาติด้านความมั่นคงสามารถควบคุมพื้นที่ ที่ถิ่นที่อยู่ของต่างด้าวได้การกำจัดยาเสพติดที่อาจจะมากับกลุ่มต่างด้าวการค้ามนุษย์ที่มีการตั้งบริษัทขึ้นมาหลอกลวงกันนะของกลุ่มนายหน้า นะและการค้าอาวุธต่างๆได้เป็นอย่างดีและมั่นคงอีกด้วย ถ้ารัฐบาล มองเห็น รัฐบาลมองเป็นนี่คือทางออกของการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจความยากจนของประชาชน และความมั่นคงของชาติที่แท้จริง นะ ประชาชนคนไทยจะมีอยู่มีกินทันทีครับพี่น้องที่รักและเคารพ เพราะ เมื่อต่างด้าวไม่สามารถค้าขายได้เนี่ยนะเขาก็ต้องทำอะไรมาซื้อจากพ่อค้าแม่ค้าของคนไทยเงินก็สะพัดแล้วครับ นะสอง แต่เขาอยากค้าขายทำไงส่งออกสิครับ ในรัฐฉานในพม่าในอินเดียในจีนในลาวในเวียดนามในเขมรต้องการสินค้าอะไรให้ต่างด้าวต่างๆเหล่านี้มาขึ้นทะเบียนในลักษณะของต่างด้าวผู้ส่งออก นั่นคือพูดง่ายว่าส่งออกสินค้าไทยส่งไปยังประเทศเหล่านี้ ถ้ารัฐบาลทำได้อย่างนี้นะ รัฐบาลก็สามารถแก้ปัญหาเศรษฐกิจของประชาชนได้ทันทีครับ เราเริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้ไม่เกินเก้าสิบวัน หรือผมให้เต็มที่เนี่ยนะ ครึ่งปีอ่ะ ทุกอย่างจะฟื้นฟูเลย แต่ผมว่าเร็วกว่านั้น นะ นอกจากรัฐบาลจะสามารถแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจในประเทศได้แล้วเนี่ยนะ คะแนนเสียงจากประชาชนก็จะเทให้กับรัฐบาล ชุดนั้นๆจะเป็นใครก็ตาม เราไม่ว่า แต่ถ้าทำแล้วประชาชนได้ประโยชน์อย่างที่ แต่การแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนนั้นเนี่ย รัฐบาลเองก็ต้องสร้างภาพของตนเองให้มันน่าเชื่อถือ ไม่ใช่รัฐบาลมัวแต่ ไป กินเหล้ากินไวน์กินเบียร์ราคาแพงๆแล้วเต้นแรงเต้นกานะสนุกสนานท่ามกลางความเดือดร้อน ท่ามกลางคราบน้ำตา ท่ามกลางความอดอยากหิวโหยท่ามกลาง ปัญหาที่ถูกกลุ่มชาติพันธุ์ยึดอาชีพ ท่ามกลางปัญหาอาชญากรรมท่ามกลางปัญหาความท้าทายของต่างด้าวอย่างพม่า นะเมื่อสองวันที่ก็มีการฆ่ายกครัวเห็นไหม มาจากใครอะ พม่า อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้น ถ้ารัฐบาลเนี่ยนะหันมาดูแลอย่างนี้ไม่มัวไปพากันไปเต้นแรงเต้นกาเหมือนเป็นการดูถูกประชาชน เป็นการเย้ยหยันประชาชนว่า พวกมันโง่ที่เลือกพวกกูมา เมื่อเลือกแล้วมันก็ยังเป็นประชาชน เหมือนเดิม เพราะแต่พวกกูเนี่ย เมื่อถูกประชาชนเลือกมาได้เป็นสส ได้เป็นรัฐมนตรีได้เป็นนายกรัฐมนตรีได้เป็นกรรมาธิการ กระทรวงต่างๆแล้วก็มีอำนาจกลับมากดหัวพวกประชาชนมันต่อไป สมัยหน้าเลือกตั้งก็หลอกพวกมันอีก นะแล้วมันก็เลือกอีก แล้วพวกกูก็มาสนุกสนาน นะเยาะเย้ยถากถาง ดังภาพที่ปรากฏต่อท้ายจากตรงนี้ครับไปดูครับว่าพฤติกรรมอย่างนี้มันเจ็บปวดในหัวใจหรือไม่ไปดูครับ
有人，有人。
Let's go to work. Clap, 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 clap your hands. Get funky with it. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work.
Letters in the sky, burning in your eyes. You look at me, babe, I wanna catch on fire. Buried in my soul, the California gold. Found the light in me.